สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเสาเอนนะคะ จังหวัดเพชรบุรี นี่ค่ะ ให้ดูหาดเสาเอน เป็นสะพานปลาเก่าค่ะ เขารื้อไปก็เลยเหลือแต่ตอหม้อเป็นเสาไว้ นี่นะคะชายทะเลเพชรบุรี หาดเสาเอน รถมาส่องตรงนี้